ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ All Star Tower Defense X ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำสายในการอัปเกรดตัวละครนะครับของต้นไม้หรือว่า Skill Tree นั่นเอง ของทุกตัวละครที่คุณสามารถปลดได้เลยครับ จะเป็น ห้า ดาวแล้วก็ Unbound นั่นเองระดับที่สามารถปลดได้ ก็ในคลิปเนี้ยผมจะแนะนำนะครับว่าตัวละครไหนเนี่ยเหมาะกับสายไหนบ้างนะครับ ต้องย้อนกลับไปก่อนเผื่อใครที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับระบบตรงนี้นะครับก็เพิ่งมารู้นะครับว่ามันมีระบบอะไรอย่างนี้ด้วย ผมจะอธิบายแบบง่ายๆเข้าใจนะครับพอคุณมีเลเวลที่ถึงแล้วครับ น่าจะ สิบแปด มั้งถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด ก็ให้มาดูตรงผู้เฒ่าตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีตรง hidden potential ครับ มันคืออันเดียวกันเลย ตรงนี้เนี่ยครับจะเป็นจุดที่เราสามารถอัปเกรดตัวของสายตัวละครได้ skill tree นั่นเอง แต่ว่าคุณจะกดจากตัวละครเลยก็ได้ครับ กดตุ่มสามตุ่มครับ แล้วก็อันบนสุด เนี่ยคุณก็จะเจอกับหน้าต่าง เอาตัวที่ผมยังไม่เคยทำดีกว่า เนี่ยคุณก็จะเจอกับหน้าต่างดำๆอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้แหละครับเราเรียกว่า skill tree ครับ Skill Tree นะครับเป็นการอัปเกรดตัวละครโดยใช้ตัวของหิน orb นะครับแต่ละสีตามธาตุตัวละครเลย แบบตัวละครโกโจธาตุฟ้านะครับหินที่ใช้ในการอัปเกรดก็จะเป็น skill orb สีฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเลือกสายไหนนะครับ เกี่ยวกับว่าตัวละครเนี่ยเป็นธาตุไหนก็ต้องหาของธาตุนั้นมาใช้นะครับ โดยจะมีทั้งหมด สาม สายด้วยกันครับ สาย damage สายระยะ แล้วก็สาย speed ครับ พอเล่นเกมนี้เยอะเนี่ยมันอาจจะแบบเออก็แค่เลือก damage ไปก็จบๆไหมอะไรอย่างนี้ครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ เกมนี้นะมีตัวละครที่ค่อนข้างหลากหลายครับ แล้วก็ที่เป็นประเด็นสำคัญเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของ skill ครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับจะเรียกว่า node ซึ่งมันอาจจะเป็นคำยากไปหน่อยเราใช้คำเข้าใจง่ายเลยมันคือการเลือก passive เสริมนั่นเองแบบเป็น skill เสริมนั่นเองครับ skill พวกนี้นะครับมันมีความสำคัญมากในการเสริมด้านใดด้านหนึ่งของตัวละครของคุณนะครับ โดยสาย damage เนี่ยสิ่งที่เราจะได้จากการอัปเกรดพวกนี้อย่างแรกเลยคือ stat ครับเนี่ยถ้าเล่นสาย damage stat อ่ะคุณได้บวก damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ระยะ ห้าเปอร์เซ็นต์เล่นสายระยะก็บวกเรื่องของระยะเป็นหลักนะครับ เล่นสาย speed ก็จะไปบวกตรงนี้เป็นหลัก แต่ว่า skill ตรงนี้นะครับมันก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกันครับในการเลือกให้ถูกกับตัวละครบางตัว บางตัวตีนานมากอะไรอย่างนี้ครับเราอาจจะเลือกที่จะลดความเร็วดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนสำคัญเลย โดยเริ่มต้นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่า skill ในแต่ละสายเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างครับ เริ่มแรกนะครับเราจะเริ่มที่สาย damage ครับ skill แรก Critical ครับมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่คุณเนี่ยจะทำ damage สองเท่าใส่ศัตรูครับ อันนี้เนี่ยเป็นอันที่ดีมากๆเลยครับ ในสาย damage เนี่ยน่าจะเป็นอันที่ควรจะหยิบเลย อีกอันหนึ่งครับคือ Marker ครับ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำ mark ใส่ศัตรูครับศัตรูที่โดน mark ไว้เนี่ยครับจะได้รับ damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับเป็นเวลา ห้า วินาที เหมือนกับการแปะสถานะให้ศัตรูนะครับ แล้วคนทั้งทีมเนี่ยตีเนี่ยก็จะปรับ damage เพิ่มครับ ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกัน Elemental Boost ครับ จะเพิ่ม damage ในสายธาตุนะครับ ก็คือยิ่งแบบเราชนะธาตุอยู่แล้วนะครับ พอใส่อันนี้เข้าไปเนี่ยครับ มันก็จะบวก damage ตรงนั้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อไป Disruption ครับ โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับที่จะเจาะทะลุโล่ของศัตรูครับ อันนี้ก็ ค่อนข้างดีสำหรับตัวที่แบบตีแค่ฮิตเดียวเลยครับ ยากต่อการตี โอเค ต่อไปสายระยะครับ จะมี สี่ skill เหมือนกัน Surge ครับ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้รับการเพิ่มระยะ สิบ หน่วยนะครับ เป็นเวลา หกสิบ วิหลังจากฆ่าทุก สิบ kill นะครับ อันนี้เนี่ยดูติดบ่อยมากเลยครับ เพราะแบบทุก สิบ kill เนี่ยมันดู run ออกมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ ต่อไปเป็น Assassin ครับ อันนี้เนี่ยเพิ่งได้รับการ buff มาเลยครับ Assassin เนี่ยครับมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำ damage True Damage ครับ damage True Damage นะครับเป็น damage ที่จะไม่สนเรื่องของธาตุนะครับ ก็เป็น damage ที่เจาะเข้าไปตรงๆเลย และยังมีครับ จะบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เมื่อเราโจมตีศัตรูที่มีเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะไว้สำหรับเคลียร์พวกตัวเลือดน้อยๆนะครับ ต่อไปครับ Ricochet ครับ อันนี้เป็นอันยอดนิยมของสายนี้เลย มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะสะท้อนครับหรือว่าเด้งตัวของการโจมตีของคุณเนี่ยครับ ไปโดนตัวของศัตรูนะครับในระยะเป็น damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ของคุณนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยใส่ไว้ก็ค่อนข้างเก่งเลยครับ ต่อไป Overload ครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ยอดนิยม โอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ครับที่จะทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะของเราครับ เป็น damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ของเรา ก็อันนี้ค่อนข้างใช้ดีเหมือนกัน ต่อไปครับเป็นสาย speed ครับ สาย speed path นะครับก็เป็นอีกสายที่หลักๆเนี่ยผมเห็นเล่นกันแค่ damage path กับ speed path ครับ skill แรกครับ additional ครับ อันนี้คือไฮไลท์เลย โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะโจมตีอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งจะทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของตัวละครเราเลยนะครับ แบบไม่มีแบบการมาตัดอะไรอย่างนี้เลย ก็เป็นอีก choice ยอดนิยมครับ เพราะว่าบางที่เนี่ยอยากเล่นลด cooldown ได้ไง แต่ว่าก็อยากได้ damage ด้วยอะไรเงี้ย ก็เลือกที่จะมาเล่นเป็นการตีซ้ำจะดีกว่าครับ ต่อไป Dodge ครับ เพิ่มโอกาสการหลบหลีกการ stun หรือว่าการโจมตีของศัตรู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ Employment ครับ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับตัวของเงินคูณสองนะครับ จากการฆ่าตัวของศัตรูนะครับ แบบเอาไว้เก็บเงินแบบเร็วๆนะครับ แบบแบบในตาคุณฆ่าศัตรูที่แบบมัน drop เงิน ห้าสิบ หน่วยอย่างเงี้ยครับ พออันนี้ติดนะครับก็จะกลายเป็น ร้อย อะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ ต่อไปครับ Elemental Resist ครับ เพิ่ม damage ครับที่ทำใส่ศัตรูที่แพ้ธาตุครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ไม่จำเป็นเลยครับ เพราะว่าเราคงไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เลือกตัวแพ้ธาตุอยู่แล้ว เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับ ก็ทั้ง สาม สายที่มีมานี้เลย คุณจะเห็นว่ามันมีข้อแตกต่างแล้วก็ข้อดีข้อเสียของมันอยู่นะครับ ก็ให้พิจารณาจากตัวของตัวละครของคุณว่า stat มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มาดูว่า skill ไหนเอามาใช้ทำอะไรแบบเหมาะกับตัวนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกอยู่ไม่กี่อย่างหรอกครับ จะเป็นอ่ะสายแดงก็จะเลือก Critical กับ Marker นะครับ สีเหลืองก็จะเลือก Ricochet นะครับกับ Overload นะครับ ส่วนสายนี้ครับก็จะเลือก Additional นะครับ แล้วก็ Employment นะครับในการเก็บเงิน ส่วนใหญ่เนี่ยสาย Speed นะครับจะปั้นกับตัวละครที่แบบลงในด่านแบบ Progressive ครับด่านด่านเนื้อเรื่อง สิบห้า wave หรืออะไรอย่างนี้ครับ เพราะว่ามันใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ ต้องการเงินที่ค่อนข้างเร็ว ก็จะเลือกสาย speed กัน แต่ว่า damage ถามว่าเล่นได้ไหมก็ดีครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ตอนนี้คอนเทนต์ในเกมนะครับมันมีแค่พวก สิบห้า wave ส่วนใหญ่ Infinite เนี่ยก็เป็นโหมดที่เราลงฟาร์มของเฉยๆครับ ไม่ใช่โหมดหลักในการแข่งขันหรืออะไร เพราะงั้นสายพวกนี้นะครับจึงกลายเป็น option ในการเลือกให้เหมาะตามตัวละครซะมากกว่าครับ แล้วตัว Skill Tree เนี่ยครับมันอัปเกรดยังไง นั่นง่ายมากเลยครับ เราแค่กดเข้าไปทีละช่องที่เราจะต้องการไปต่อนะครับ อย่างอันนี้ผมต้องการจะอัปเกรดฝั่งขวานะครับผมก็กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะถามว่าตกลงไหม ถ้าเราตกลงเราก็กด confirm ไปครับ มันก็จะเลือกให้เลย แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ถ้าเราเลือกอัพจากสายไหนแล้วเนี่ย เราจะเปลี่ยนไม่ได้ครับ นอกจากจะเอาไอเทมมาเปลี่ยนครับ โดยไอเทมที่เอามาเปลี่ยนนะครับเพิ่งแจกมาจากโค้ดนี่เลยครับ ก็คือตัวของโลคาฟุตครับ ก็จะ reset ตัวของการเลือก path ของเราได้นะครับ ก็จะดีมากๆเลย การอัปเกรดนะครับก็จะมีใช้สลับกันบ้างแบบ อันนี้ใช้ หนึ่ง อันนี้ใช้ขั้น สอง อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีสลับไปบ้างนะครับ แต่ว่าคุณคงจะเห็นแล้วครับว่า เออไอ้ตุ่มขาวๆที่มันเป็นรูปตัวละครตรงนี้คืออะไรนะครับเนี่ยเราก็มีตุ่มสีทองตรงนี้ด้วย ตุ่มสีทองตัวนี้ครับคือจุดที่เราเอาไว้เลือกรับตัวของ skill นั่นแหละครับที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เลย skill พวกนี้นะครับจะ รับได้นะครับ ตอนเรามาถึงจุดตรงนี้นะครับ พอถึงจุดปุ๊บเขาก็จะให้เราแลกของเหมือนเดิมครับ เราก็สามารถเลือกตัวของ skill ได้ว่าจะเอา skill อันไหนนะครับ ก็จะเลือกได้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ แต่ว่าใน สาม จุดนะครับมันจะมีหน้าตัวละครตรงนี้คั่นกลางครับ ตรงนี้นะครับเราเรียกกันว่า dupe node ครับหรือว่าจุดปลดตัวละครนั่นเองครับ ในการที่คุณเนี่ยจะมาอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับ สิ่งที่คุณต้องใช้นะครับก็คือตัวละครตัวนั้นซ้ำอีกตัวหนึ่งครับ เนี่ยคือที่ผมปลดได้นะครับ ผมเอาซีกที่ซ้ำนะครับมาปลดล็อกตรงนี้ปุ๊บเราก็จะไปอัพปุ๊บเท่ากับว่าในการปั้นหนึ่งตัวนะครับแบบรวมทั้งหมดเลยนะครับ เปิดหนึ่งตัวเราต้องใช้ทั้งหมดรวมกัน สี่ ตัวนะครับ เพื่อให้มัน stat เต็มทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดคุณอวยตัวนั้นจริงๆ ก็จะต้องใช้ หนึ่ง ตัวเป็นตัว base นะครับ แล้วก็อีก สาม ตัวเป็นตัวไว้ปลดล็อกช่องนะครับ ตามนี้เลยก็จะได้ทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ แล้วก็หินก็ฟาร์มได้จากตัวของ challenge เลยนะครับ ซึ่งผมขอรบกวนเวลานิดหน่อยครับ ผมจะชี้ให้ดูนะครับว่ามันฟาร์มจาก challenge ตรงไหนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย Daily Challenge นะครับก็จะมี drop อยู่แล้ว แต่ว่า Challenge ทั่วไปนะครับก็มี drop เหมือนกัน คุณจะเห็นนะครับว่ามันมีหินที่แบบโอ้หินตรงสีเลย ต้องมาฟาร์มตรงนี้ ช้าก่อนครับ มันจะมีอีกจุดหนึ่งครับ ก็คือ Challenge เหมือนกัน มันคือจุดที่เราฟาร์มปกติเลยครับ Challenge ที่ drop ตัวของ Ghost สามนั่นเองครับ มันจะ drop เป็นหินสีดำอะครับ หินสีดำอันนี้นะครับ เทียบเท่ากับหินทุกสีเลยครับ เพราะว่าหินสีดำอันนี้นะครับคือหินที่เราเอาไปแลกเปลี่ยนนะครับ เป็นตัวของหินสีต่างๆได้ โอเคพอคุณจะอัปเกรดนะครับอ่าผมจะมาตัวที่ผมยังทำไม่เสร็จแล้วกัน ผมจะต้องนั่งกดไปทีละขั้นทีละขั้นอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดผม แบบ ของที่ว่าพอแล้วผมก็กด Fast Unlock ตรงนี้ครับ มันก็จะ ทำการ อัปเกรดให้เราเลยครับ ตามของที่เรามีนะครับ เขาจะอัพให้เลยนะอันนี้บอกเออของไม่พอนะครับ ผมก็ต้องไปฟาร์มมาเพิ่มนะครับ เนี่ยว่าใช้อะไรบ้างก็ต้องไปหามาเพิ่มครับเพื่อให้มันเต็มทุกช่องนะครับ ก็จะบอกนะครับว่าเราขาดอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ในการที่จะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ Fast Unlock นะครับจะไม่ปลดล็อกตัวของอันนี้อัตโนมัตินะครับ คุณก็ต้องมาใส่เองทีหลัง นะครับเพราะงั้นกดได้ครับ แต่ผมแนะนำว่าในการอัปเกรดเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเริ่มนะครับของยังน้อยอยู่เลยครับ แต่อยากที่จะได้ skill ตัวละครมาแล้ว แต่สายเนี่ยมันจะมีตุ่มไม่หน้าตาแบบไม่เหมือนกันนะครับ ก็ให้โฟกัสไปที่จุดที่ยังไม่มีล็อกครับ อย่างอันนี้path speed นะครับ ก็ขึ้นมาทางนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มาบนนี้ครับ คุณจะได้รับ skill หนึ่งช่องก่อนนะครับ ถ้าเป็น path range ก็จะมาทางนี้เหมือนกันครับ ขึ้นมาข้างบน หนึ่ง สอง เดียวครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เท่ากันครับ path damage เนี่ยก็มาข้างล่างครับ ลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เท่ากันเลยครับ ก็ให้เลือกมาตรงจุดที่มันยังไม่ต้องปลดล็อกตัวละครก่อนนะครับ อย่างน้อยเนี่ย ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้เปิดตัวละครมาเติมเนี่ยครับ ก็จะสามารถที่จะได้ skill แล้ว โอเค เสียเวลามาเยอะแล้วครับ เราจะมาดูดีกว่าครับว่าตัวละคร ทุกตัวเลยครับ ที่เป็น Mythic แล้วก็ Unbound นะครับ ว่า อันไหนเนี่ยมันเหมาะกับ buff อะไรบ้างและ stat อะไรบ้างนะครับ โดยข้อมูลที่ผมจะใช้นะครับผมจะเอามาจาก All Star Tower Defense X ดี พี เอส Sheet นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทางวิกิเกมนะครับได้แปะไว้ให้เราอยู่แล้วครับ ในช่องแชทของวิกินะครับ ถ้าเกิดใครอยู่ใน Discord ของ All Star นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเออคุณยัง verify อะไรอย่างนี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะแปะตัวของ ดี พี เอส Sheet อันนี้ให้นะครับ ไว้เลย ทีนี้มันเป็นไฟล์ Excel นะครับ ก็สิ่งที่คุณต้องดูคือหน้าครับ มันจะมี สอง หน้าด้วยกัน บางทีอยู่ข้างล่างครับ บางทีก็อยู่ข้างบนนะครับ ก็จะมีอันนี้ครับเป็นเราให้ดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะเอาไปใช้ในการจัด tier list ด้วยในคลิปต่อไปนะครับ อันแรกนะครับจะเป็นหน้าของ ดี พี เอส รวมครับว่า แต่ตัวเนี่ยมี ดี พี เอส damage เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ วงการโจมตีเป็นยังไง เป็นธาตุไหนนะครับ ก็สามารถเอามาดูตัวละครได้ก่อนเปิดนะครับ อันนี้เขาจะรวมไว้ให้เลยของทางเกมนะครับ นี่แต่ไฮไลท์ของเราอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือในส่วนของ การแนะนำ buff trade ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของ Skill Tree Build นะครับสำหรับตัวละคร Unbound นะครับ แล้วก็ตัวละคร ห้า ดาวนะครับ ก็จะแบ่งไว้หมวดหมู่เลยนะครับ เริ่มกับตัวละครที่ หมวดนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะมีไม่เยอะนะครับ ก็อาคาอินุครับ ตัว Trial สอง ตัวใหม่ของเรานะครับ buff ที่แนะนำครับเป็น buff All Star ครับ ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้ตามที่มีไปเลย โดยจะแนะนำทั้งหมด สอง สายด้วยกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณเน้นการลง Infinite หรือว่า wave ที่มากกว่า สิบห้า ขึ้นไปครับ ให้เล่นสายระยะครับ ก็จะเหมาะกับตัวนี้ครับ โดยจะใส่ buff ผสมนะครับ ก็จะเป็น สอง Overload ครับ แล้วก็ สอง Surge ครับ ส่วนถ้าเป็นสายแบบ Progressive ทั่วไปนะครับ แบบลงด่านอะไรเล็กๆน้อยๆครับ ให้เล่นเป็นสายนี้ครับ สาย Speed ครับ จะมี additional นะครับ สอง อันนะครับ แล้วก็มี employment สอง อันครับ additional เนี่ยก็ตีซ้ำ employment ก็จะเด้งตังค์ครับ overload ครับก็เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใส่ทุกตัวที่อยู่ในวงครับ แล้วก็ Search นะครับก็เป็นเพิ่มระยะนะครับ เมื่อฆ่า สิบ คิว ต่อไปครับ S w ครับ buff ที่แนะนำนะครับไม่ใช่ All Star นะครับ แต่ว่าเป็น Corrupted นะครับ buff ที่เอาไว้ตีเจาะเกราะนั่นเอง ก็แนะนำเป็นเหมือนกันครับ Overload แล้วก็ Search ครับ ส่วนสายรองนะครับ สายที่เอาไว้ลง Story นะครับ Progressive ใช้เป็น Genesis นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Additional หนึ่ง นะครับ แล้วก็ สาม Employment เลย ต่อไปครับ Kokushibo ครับ buff ที่แนะนำเป็น All Star ทั้ง สอง สายเลยนะครับ ใช้เป็น Critical สาม นะครับทำ damage แรงขึ้น สอง เท่าครับหมัดละ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เป็นเจาะเกราะนะครับอันสุดท้ายสาย Speed ครับก็จะเล่นเป็น Additional แล้วก็ Employment ต่อไปครับอยู่ในหมวด ห้า ดาวนะครับ ก็จะแนะนำเหมือน สอง สายเหมือนเดิมเลยครับ Infinite แล้วก็ Progressive ครับ เริ่มกันที่ S ครับ S เนี่ยครับแนะนำเป็น buff Corrupted นะครับ ตีทะลุนะครับ ใช้เป็น Overload สอง ครับ แล้วก็ Ricochet สอง ครับ ส่วนสายความเร็วนะครับ จะแนะนำเป็น Additional หนึ่ง อันครับ แล้วก็ตัวของ Employment สาม อัน ส่วนสาย Speed นะครับ แนะนำ buff เป็น Bot Rush นะครับ ต่อไป Aqua นะครับ ก็จะนำเป็น Corrupted ครับ สาย Damage นะครับ Critical สาม ครับ แล้วก็เป็น Marker หนึ่ง ครับ สาย Speed ครับ ใช้ Bot Rush นะครับ Additional หนึ่ง ครับ แล้วก็ Employment สาม ต่อไปครับ หนวดดำครับ แนะนำ buff เป็น Companion ทั้ง สอง ฝั่งเลยนะครับ ก็อันแรกเป็นสายระยะนะครับ เป็น Overload สอง ครับ แล้วก็เป็น Ricochet สอง ครับ สาย Speed ครับ แนะนำเป็น Dodge นะครับ หลบตัวของท่าโจมตีศัตรูนะครับ ทั้ง สี่ ช่องเลย ก็ตัวหนวดดำครับ เป็นตัว sup แบบ support slow อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเน้นตัวเองแบบอัพที่เดียวไว้แล้วเอาตัวรอดอะไรอย่างนี้จะดีกว่าครับ แล้วก็ Companion เนี่ยเป็น buff ที่ทำให้วางได้เพิ่มนะครับ ก็ทำให้การคุมพื้นที่เนี่ยทำได้ดีขึ้นครับโบลี่ครับแนะนำเป็น buff All Star ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สายที่แนะนำก็แนะนำเป็น damage ทั้งสองฝั่งเลยเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นก็ปั้นแบบเดียวเลยครับ เป็น Critical สาม ครับ แล้วก็ Marker หนึ่งดีดาราครับแนะนำ buff เป็น All Star ครับ ส่วนสายเนี่ยก็เป็นสาย damage เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลย buff เหมือนกันด้วย Critical สาม ครับ แล้วก็เจาะเกราะหนึ่งต่อไปครับ Edward นะครับ ก็แนะนำเป็น All Star ทั้งสองสายเลย ส่วนสายก็สาย damage เหมือนเดิม buff จะเป็น Critical สาม แล้วก็เจาะเกราะหนึ่งครับเอเลนนะครับ แนะนำ buff เป็น Corrupted นะครับในการเจาะเกราะศัตรูส่วนสายนะครับแนะนำเป็นสายความเร็วทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็เป็น additional สอง นะครับ แล้วก็ตัวของ employment สอง ครับ ต่อไปครับ Erwin นะครับ ก็เป็นตัว sup เหมือนกัน แนะนำ buff นะครับ เป็นตัวของ Sharp Shooter นะครับที่เพิ่มระยะ แล้วก็มีโอกาสทำ damage ใส่ศัตรูนะครับ แนะนำนะครับเป็น dodge ทั้ง สี่ ช่องเลยนะครับ ในการหลบตัวของการโจมตีศัตรูฟิเลนนะครับ แนะนำ buff สาย Infinite เนี่ยเป็น All Star ผ่าน damage Critical สาม Marker หนึ่ง ครับ ส่วนถ้าเป็นสาย Progressive นะครับ จะใช้เป็น Corrupted นะครับ Additional สอง แล้วก็ Employment สอง ครับ กินโจนะครับ แนะนำ buff เป็น All Star นะครับ ผ่าน damage Critical สาม Marker หนึ่ง ครับ ส่วนสาย Speed นะครับ แนะนำ buff เป็นตัวของ Genesis นะครับ Additional สอง นะครับ แล้วก็ Employment สอง ครับ โกโจครับแนะนำ buff นะครับเป็นตัวของ Sharpshooter นะครับ ก็เป็นสายระยะนะครับ เป็น Ricochet สองนะครับ แล้วก็ Overload สอง ครับ อีกสายหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น path damage เลยนะครับ ก็ Critical สาม ครับ แล้วก็เจาะเกราะหนึ่ง Goku Super Saiyan God นะครับ ก็แนะนำเป็นตัวของ Corrupted นะครับ path เป็นระยะนะครับ Overload สอง Ricochet สอง ครับ path Speed นั่นเองครับ Additional หนึ่ง ครับ แล้วก็ Employment สาม ครับ Ichigo ครับ แนะนำเป็นตัวของ buff Corrupted ครับ path เป็นระยะ Overload สอง Ricochet สอง ครับ path Speed แนะนำเป็น buff Additional สอง Employment สอง ครับอิชานะครับ แนะนำเป็น buff Corrupted นะครับ ในการเจาะเกราะ path แนะนำเป็น Damage Critical สาม แล้วก็ Marker หนึ่ง ครับ ส่วนสายรองเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Genesis นะครับ path ความเร็ว Additional หนึ่ง แล้วก็ Employment สาม ครับ ตัวของท่านไคโอฝั่งเหนือนะครับ ก็จะเล่นเป็นตัว sup อะตัว sup มันเล่นเหมือนกันหมดนะครับ ก็เนี่ยทั้งลูลูสแล้วก็ตัวของคิงไคเนี่ยแนะนำเป็น Sharpshooter ครับ เป็น Dodge ทั้งหมด สี่ ช่องเลยนะครับ ทั้ง สอง ตัวเลย มีฮอคครับ แนะนำเป็น Corrupted ครับ path เป็นระยะ Overload แล้วก็ Ricochet อย่างละ สอง ครับ สายรองเนี่ยก็ใช้เหมือนกันเลยครับ Overload สอง แล้วก็ Ricochet สอง ครับ นาโตะครับ สาย Corrupted นะครับ เป็น path Damage แนะนำเป็น Critical สาม ครับ แล้วก็ Marker หนึ่ง ครับ path รองเป็น Genesis นะครับ แนะนำเป็นเล่นความเร็วครับ ก็ Additional หนึ่ง แล้วก็ Employment สาม ครับสุคุนะนะครับ buff ที่แนะนำจะเป็น All Star ก็จะใช้เป็น path ระยะนะครับ Overload สอง ครับ แล้วก็ Ricochet สอง ครับ ส่วนถ้าเป็น buff Corrupted นะครับ แนะนำเป็น path ความเร็วนะครับ Additional สอง ครับ Employment สอง ครับ ต่อไปซงจินวูนะครับ แนะนำ buff ทั้งสองฝั่งเป็น All Star นะครับ แต่ว่าจะเล่นสายไม่เหมือนกัน สายแรกเป็นสาย Damage ครับ เล่นเป็น Damage Critical สาม ครับ แล้วก็ Marker หนึ่ง ส่วนสายความเร็วนะครับ เล่นเป็น Additional หนึ่ง ครับ แล้วก็ Employment สาม อุคิอุระนะครับ แนะนำเป็น buff ตัวของการเจาะนะครับ Corrupted path เป็น Damage ครับ Critical สาม Marker หนึ่ง ครับ ส่วนถ้าเป็น Bloodlust นะครับ สายความเร็ว แนะนำเป็น Additional สอง แล้วก็ Employment สอง ครับ หนวดขาวนะครับ แนะนำ buff เป็น Corrupted ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แต่ว่า path จะไม่เหมือนกัน path Damage ครับ จะเล่นเป็น Critical สาม แล้วก็เจาะเกราะหนึ่งครับ ส่วน path ความเร็วจะเล่นเป็น Additional สอง แล้วก็ Employment สอง ครับยูโน่ครับเล่นเป็น Trait Corrupted ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ส่วน path นะครับจะเหมือนกันเลยครับ เป็น Marker สาม ครับ แล้วก็เป็นเจาะเกราะหนึ่งครับซิกนะครับ แนะนำเป็น buff ตัวของ All Star แล้วก็ Genesis แต่ว่าจะเล่น path ความเร็วนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ Additional สอง ครับ Employment สอง ครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเร็วไปอะไรอย่างนี้คุณจะย้อนดูนี้ซ้ำก็ได้ครับ หรือคุณจะเอา Excel ไปเปิดก็ได้ครับ ที่ผมจะทิ้งไว้ใน description แล้วก็ตัวของ comment นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลย อันนี้นะครับเป็นการแนะนำจากตัวของทางวิกิเกมเลยนะครับว่าเออตัวละครนี้เหมาะกับสายอะไรครับ ก็จะเป็นสายที่ปั้นได้เลยครับไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ ส่วน buff พวกนี้ก็เป็น recommend นะครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือว่าถ้ามีได้เนี่ยก็น่าจะเป็นการ ปั้นให้มันสุดๆแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาจัด tier list กันสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ ถ้าเกิดว่ามีอะไรพูดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณรับชมครับบ๊ายบายเราเจอกันคลิปหน้า